สวัสดีครับ วันนี้เกษตรตัวน้อยก็ปักเสาค้างผักสาบนะครับ วันนี้ก็เริ่มอายุเริ่มได้แล้วครับ ต้นเริ่มยาวแล้วนะแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นพันธุ์ฟักทองนะครับ ผักสาบไพนูนสายพันธุ์ทวายพันธุ์ฟักทองนะครับ วันนี้ก็เริ่มปักเสาทำค้างนะครับ นี่นะครับ นี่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 เข้ามาดูใกล้ๆครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ เสาต้นนี้ที่ผมทำใหม่ก็คือ เสาหน้าสามนะครับ สูงสองเมตรห้าสิบสั่งมาต้นละร้อยสิบบาทนะครับ สั่งมาทั้งหมดร้อยสิบต้นครับ อันนี้คือแปลงใหม่นะครับ นี่ครับเนี่ย แปลงแปลงใหม่ที่ปลูกวันนี้ วันนี้นะครับ นี่นี่นี่ปลูกก็เริ่มปักเสาแล้วนะครับ เพราะว่าอายุเริ่มได้ต้นเริ่มโตแล้วครับ นี่นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับ ส่วนด้านล่างที่ปลูกก็คือ ฟักทองเงือกสองใจนะครับ ก็ปลูกผักสาบด้วยก็เอาฟักทองมาปลูกด้วยนะครับ ก็จะได้ประโยชน์สองต่อนะครับ วันนี้ก็เริ่มปักเสาทำค้างนะครับ เป็นแปลงใหม่นะครับ ของเกษตรตัวน้อยนะครับ พื้นที่เดิมมันเล็กนะครับ ก็เลยมาทำใหม่นะครับ พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณเกือบสองไร่นู่นแหละครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นเริ่มยาวเริ่มสูงแล้วก็เลยต้องทำค้างใหม่ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับ แปลงใหม่ก็พื้นที่กว้างนะครับ วันนี้ก็เริ่มปักเสาทำขานะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ